โอ้หลังด้านหน้านี่ขั้นกดแล้วครับผม ขั้นกดจมน้ำเลยคุณ ปลาอยู่ให้บ่เนาะ โอ้อยู่ครับผมอยู่พุ่น ข้างขาวจูนพูนเลยโอ้บักใหญ่เลยครับ ขั้นนี้มีอาการคือกันครับผม ปลาอยู่ให้บ่ คือกดลงไปวิธีนี้ โอ้อยู่ครับผมอยู่หุ่น ท้องขาวจานพานเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผม สำหรับเสาร์นี้ครับผมพาทุกท่านออกมาหาปลาครับผม ออกมาปักเบ็ดนะครับผมเนาะนี่เนาะ เป็นท้องร่องครับผมเขาเอิ้นว่าท้องร่องเนาะ เป็นลำห้วยครับข้างถนน ข้างพนังซี่นะครับเด้อ ที่เป็นพนังครับผมรถแล่นเนาะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนจักหน้อยแล้วก็เสียงรถแล่นรบกวนจักหน้อยนะครับผมก็มากับ เบ็ด20หลังครับแล้วก็ เหยื่อปู ประมาณจาก20ตัวนี่แหละครับ20กว่าตัวเนาะนี่ ตัวใหญ่จักหน้อยนะครับปูนะ ตัวปูผมสิใส่ น้ำห้วยผมสิมักใส่เล่าๆนี่เลย ผมจะบ่ใครใส่ตัวน้อยนะครับผม จะชอบตัวซ้ำปูมือนี่แหละ <laughs> นี่แหละ แต่ละไม้เฮาก็สิใส่ไปน้ำขางห้วยนี่ครับผม มื้อวานนี่ผมใส่ฟังทั้งไฮ่นาครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาหยับมาใส่ฟังนี่เนาะ สิบ่ใส่ห่างครับผม เบ็ดผมเอามา20หลังก็จะใส่บ่เบิดดอกเดี๋ยวเบิ่ง ไปครับผมเฮาไปเสียบเบ็ดนำกันครับที่นี่ สำหรับเทคนิคการเสียบเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เหมือนแบบที่ผมเคย ใส่ให้เบิ่งอยู่ทุกคลิปเลยครับผม หมายนี่บ่ เบิ่งแล้วบ่คันมีคนมาใส่จักเที่ยครับผม ข้างๆตานี่ครับผมมีอยู่หม่องแผงแหลมๆอยู่ 3-4 แผงนี่ เสียบเข้าไปเลย บ่ต้องเสียบเข้าไปลึกครับ ดันเข้าไปพอให้ เงียงเบ็ดนี่ทะลุ กับพ่อครับผม แต่ว่ามันเป็นตาหมานอยู่เด้ครับ ปลาใหญ่หลายอยู่ครับผม หมายนี้ เดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งอีกจักหลังหนึ่งก็แล้วกันครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ตอนนี้จะ 7 โมงเช้าแล้วเด้ครับ ช่วงนี้ล่ะปลากำลังจะกินเหยื่อครับผม ช่วงนี้ล่ะ 7 โมงเช้า ก็ต้องฟ้าวใส่ เบิ่งนำกันเลย ให้เขาเกี่ยวเขากอเหล็กจักเส้น ไปครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันตอนยามครับผม ครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆ กันแล้วกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 นะครับผมเนาะ ของวันที่ 28 ครับผม เดือนมกราคม 2568 ครับ พาทุกท่านออกมาเลาะยามเบ็ดครับผม เบ็ดเหยื่อปูใส่ไว้มื้อเช้านี่นะครับผมนะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิหมานหรือบ่หมานเนาะ ใส่เบ็ดไว้สองหมายครับผม นี่ล่ะ เป็นหมายข้างถนนครับ นี่รถแล่นอยู่นี่ ใส่ไปประมาณ 30 หลังอยู่ครับผม หมายนี่ประมาณ 20 หลังได้อยู่ แล้วก็อีกหมายหนึ่ง ไปครับ เฮาไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สิหมานหรือบ่หมานกะลุ้นไปนำกันก่อนครับ ถ้าบ่หมานจั่งใดก็ถือว่ามาเล่นท่งเล่นนา นำกันนะครับผม เหยื่อผมก็มีบ่หลายครับ มีแค่นี้ล่ะ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่เลยเด้ เด้อ เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ให้ลูกให้หลานมันหมานเด้อ นี่หลังแรกอยู่นี่ เบิ่งว่าอากาศร่มๆหนาวๆจังซี่นี่ จะหมานบ่ มีปลากินเบ็ดให้บ่ครับผม หมานให้แหน่กะไค ผมก็จะใส่ไว้ก่อนนะครับ ผมบ่ทันได้เก็บออกเนาะ ใส่ข้ามคืนเลยนะครับเด้อ หลังนี้คือจัง โอ้ หลุด หมานหรือบ่หมานกะเบิ่งไปนำกันยาวๆเลยก็แล้วกันครับผม อาจจะเสียงเบานำจักหน่อยนะครับ ผมบ่ได้ถือไมโครโฟนมานำเนาะ ตุนเบิ่งซอยกัน ใส่เบ็ดไว้ประมาณ 30 หลังได้อยู่ เหยื่อปู ยามกลางเว็นครับ <laughs> กินดีคือยามกลางคืนบ่ ยามกลางคืนก็กินดีอยู่เด้ครับ พอได้ลุ้นอยู่นะผมว่า มันหมานนี่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่เอ้ย หาอยู่หากินมื้อนี้ ใหญ่ๆเตะเบ็ดบึ้มๆเด้อ เงียบ เงียบอยู่ โอ้ตาย ลมหนาวมาอีกครับ 2-3 มื้อมานี่ โอ้ โอ้ย ยังนี่เหยื่อหล่อนครับ เนาะ เดี๋ยวขอเสียบเหยื่อก่อน ไปลุ้นกันอีกฝั่งหนึ่งครับผม สิถ่ายให้เบิ่งแบบยาวๆเลย นี่คือพนังครับผม แถวนี้เพิ่นเอิ้นว่าพนังซี่เนาะ ถนนทั้งพนัง ทางผ่านระหว่างบ้านดินดำกับบ้านคุยข้อครับผม นี่ล่ะถนนรถแล่น ไม้ก็งามงาม เป็นตาปลากินเบ็ดดีๆครับผม เป็นตาหมานอยู่เด้ ไม้ก็ได้ จังได๋บุ เก่าก็เหยื่อปูนี่ตัวยามนี่ นิ่ง กินเหยื่อหยัง เอาละครับผม นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว นี่เหมือนกันครับผม ตัวแรก ตัวแรก เอาสวิงมานำอยู่ครับ โอ้ เอาละครับผม กำลังดีครับ ใส่ป่นครับผม กินข้าวเบ้าตาเลย ใส่นี่ประมาณขีด 2 ขีดครับผมนี่ ตัวแรกแหกมันครับ เก็บครับผม มัน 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 มาแล้ว มันมาแล้ว ไป ลุ้นกันต่อครับผม หมานมาแล้วหนึ่งตัว อย่างน้อยก็บ่แห้วแล้วเด้อครับผม อย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวแล้ว อย่างนี้เหยื่อยังอยู่ดี เหยื่อนิ่ง โอ้หลังนาๆนี่ขั้นโกงเลยครับผม ขั้นกดลงไปพุ่นเบิ่ง ปลาสิอยู่ให้บ่ อู้อยู่ครับผมแต่ว่า พุ่นอยู่ใต้ๆพุ่นครับผมอาปากจ้องป้องแล้วพุ่น โอ้แต่เสียดายแท้ อาปากจ้องป้อง โอ้เพิ่นลงไปเกี่ยวกับไม้ครับบัดนี้เนี่ย โอ้ คุณน่ะ ถือว่าตัวแข็ง พูดไหมครับผม โอ้ใส่ปลาว่าไม่หน่อยๆเลย กินเขาเลือกผม กินเขาใต้เมีย พูดน่ะ เพิ่งครับผม โอ้หมานแล้วครับผมตัวที่สองครับเก็บครับผม หมาน เบื้องหลังนี่ก้อนนี่ครับนี่ เป็นปลาโอ้ปลาก็ถือคือกันครับหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็ถูกคือกัน โอ้ นี่ครับผมเบิ้งเนี่ยแต่ว่าลงไปเกาะไม้ครับผมข้างขาวจุนพูนเลย โอ้สองหลังติดเลยครับผม เสียดายแท้ โอ้ ดูนะ นี่ตัวงามครับผมตัวปลา โอ้แต่เสียดายนะครับผม เอาเก็บครับผมเอาไปหนึ่งครับตัวที่สาม มัน 3ตัวแล้วครับผม กินติดกันสองหลังเลี้ยงเลย ใส่คล้ายๆกันอีกครับใส่เดียวกันเลย นี่ ยังนิ่งอยู่ เหยื่อยังอยู่ดี ยังบูป่าบูดงกันครับ อีกหลังสุดท้ายครับ นี่อยู่ใกล้นี่ละ โอ้ หลังนี้ก็มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้น พุ่น ดึงคันลงไปพุ่น เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนมีปลาบ่ แต่ว่าคือดึงลงไปส่ำนั้น ปลาอยู่ให้บ่ โอ้ย บ่อยู่ครับผม โอ้ ดึงลงไปพันพุ่น เสียดายแท้ อ๋อ เสียบเหยื่อไปไหมครับผม หมายนี่ก็เบิดแล้วครับ นี่แหละหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นหมายที่สองนำกันนะครับผมเนาะ ไปครับผม เข้าหมายที่สองไปที่เรียบร้อยครับผม ไปลุ้นมานำกันครับ สิเป็นจั่งใดหมายสอง มีจักตัวบ่ ใส่เบ็ดเหยื่อปูยามกลางเว็นครับ ได้มาแล้วสามแล้วเด้อครับเด้อ แต่ว่าเสียดายนะครับผมเนาะ โอ้ ตายไปสองเลย ก็บ่เป็นหยังนะครับผม เอาไปนึ่ง เอาไปตากแดดได้เบิดครับผม หลังแรกอยู่นี่ อึ๊บ นิ่ง หลังสอง นิ่ง หมายนี่ก็บ่หลายหลังนะครับ ประมาณ 10 หลังคือกัน 10 กว่าหลังนี่ล่ะ เหยื่อมัน เบ็ดมันเหลือมือครับ มื้อเช้า ผมก็เลยเอามาปักไว้หมายนี่นำกันนะซั่นดอก เพื่อหมานนะครับผม เทียมหมาน หลังสาม หลังสี่ ก็ยังเงียบยังนิ่งอยู่ <coughs> หมายนี่ปลาจะบ่คันได้หลายครับ เพราะว่าน้ำมันยังบ่ทันได้ขึ้นมาคักปานใดเนาะ ปกติแล้วหมายนี่นี่ โอ้ ถือว่าปลานี่คือหลายแฮงนะครับผม ทุกๆ ปีเนาะ ยามเวลาน้ำลงใหม่ๆ นี่ นำไฮ่นาเพิ่นนี่ย่างขึ้นไต่ปลานำนี่ โอ้ พากันได้ปลาบ่น้อยครับผม แต่ละปี แต่ละปี มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ปลาดุกปลาค่อ ปีนี้น้ำบ่ทันได้ยู้ขึ้นมาปานใด หลังนี่เหยื่อหล่อน เดี๋ยวจังกลับมาเสียบเบิ่งหลังสุดท้ายก่อน เหลืออีกหลังหนึ่งสุดท้ายอยู่ใต้กอไผ่กอต้นแก่นี่ครับ หลังนี้ก็เงียบคือกัน หมดแล้วครับผม ก็ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับผม หมายที่สองบ่หมานก็บ่เป็นหยัง ก็ยังดีที่เฮาหมานอยู่หมายแรกมาสามตัวแล้วครับผม ได้ไปเฮ็ดเมนูกินกันอยู่เถียงนาก่อนนะครับผมเนาะ มาครับ มามื้อนี้ ต้ม
มื้อนี้ข้าวปลาต้มปลา
กับ FC ครับมื้อนี้กับทีมงาน
FC ครับ มาจากไกล จากไกลอยู่
ต้มปลาตำบักหุ่งนะครับเด้อ อยู่กลางทุ่งนาเลยมื้อนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศดีครับ นั่น ปลาค่อใหญ่สองตัวครับผม เต็มหม้ออาญาเลย เอ้ย
ตำบักหุ่งวะวันนี้ FC มาจากลาวครับ มาจากลาว
เบิ่งครับผม เบิ่งตัวปลาสองตัวเกือบล้นหม้อครับ โอ้ สุกแล้วเด้ครับผม พุ่น นี่มันเทลงพุ่น เต็มถาดเลยพุ่น
ต้มปลาตำบักหุ่ง
ต้มปลากับส้มตำครับ โอ้ แต่แซ่บบ่ครับผม เอาแซ่บๆ นำกันครับวันนี้ มา
FC จาก สปป.ลาวครับ
ตำบักหุ่งคือโพดแท้นี่ไหม เอา สามไปหั่นเขาแล้วไปหั่น อ๋อ คือเห็นยางงอมงอมงอม โอ้ย ที่สามที่นี่กระโดด
3 เดือน
ออกแล้ว
เมื่อเขาไม่ติดปุ๋ยผมมันเหลือง
โอ้ย มันหนาวลมยังบ่แต่ละบ่คงมากเลย
บ่แม่นมันนั่นดอกบ่ มันบ่แม่น
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหลายเท่าไหร่
ลมพัดเนาะ ลมพัด ลมหัน โอ้โหแล้ว
บ่อยมันแห้งเลยดิ
ไปที่แห้งแล้ว
อันนั้นล่ะแต่มันล่ม
เห็นสลามันใบมันเขาเปิดเขามันหัวไหมใบแตก
ของงามงามงามบัดมันหนาวนอกมัน
แตก
งานว่าหันงามครับแล้ว บัดนี้ ถึกน้ำมาหันใบเลี้ยงแห้งลงไป เนี่ยเด้
ว่ามาเจ้านี่เดียว
คือบ่ไปจะเอิ้นไปอยู่นั่น
นี่เหรอ
แรงออกมาเริ่มแรงเด้อ
แล้วหลามมาแล้ว
มาว่าแรง
อ้าวไปตลาด
แรงมาออบหลามปลาไหลเฮา
โอ้มาเด้อเขาพี่น้อง ปลาคอนี่ปวดแล้ว
ว้าวการระยะอยู่มันน่าจะเป็นมากินของนะ
กับหมูกินเหล้าลี่พวกนี้ ต้มหลาย
กินเบิ้งว่ากินน่ะ
เอ๊ะ
นี่เดียว
เดี๋ยวนี้อยู่นี่
มันเพียง
เจ้าตั้งนั่น
ว่าตกอะไร ปลาตัวมัน
ก็ปลาไหลเลยเขาเว้ย
อะไร
โอ้ย
หนัง
ไม่กินข้างมัน
มีมากินข้าง
โอ้ยกินปลาได้ไปจอบตะข้างไปอยืนนี่
ปัญหาใส่
โอ้ยเนาะ
ข้างมัน
สร้างบาทแต่ปลาเป็นตัวบางใหญ่เนี่ยได้หลายมั้ย
ข้างมันข้าง
มีมากินข้างกับใส่แล้ว
อืม
เป็นอย่างมันกับว่า กินข้างมันของอะไร
ใส่หวีอยู่นี่เดี๋ยวจักหน่อยพยายามอยู่
ข้างป่าเนาะ
หมานอยู่บ่
แม่มันเขานี่
นี่อยู่นี่
โอ้ยแจ่มบ่ว่าแจ่มเนาะ
ตังมาตังมาปีตังมาปี
ต้มเจียทอด
ตังมาให้มาเร็วป่ะ
อืม
ว่าต้มเจียทอด
ครับเนี่ย เสียงปลาเสียงปลาเสียงคนโอ้เสียงคน ลองเบิ่งในเด้อล่ะ
อยากหัวกระปุ่นใช่ไหมนี่ปะเขามีจานปะ
นี่ตัว
หัวกระปุ่นใช่นั่น
คอยไปนอนหลับมัน
เอาไป
ตอนไฟมาทางผม
มันยงเลย
น้ำต้มเจ๊บ่ อยากมันแซ่บหรอก
เรียกให้เรียกน้ำต้มมา
ทำไม่อยาก
เรียนที่เรา
เรียกน้ำปลาน่ะ
ดูแล้ว
ตาไปเห็นนี่
อืม
เจ็บเลย
ว่าตาข้างซ้ำซ้ำเดี๋ยวไปเห็นนี่
มานอนลงมานอนลงมา
เร่งแห้งมันว่าข้าวโบเลย ต้องมือเรา
ลงหลาย
แต่มันพากพากออกหูเลย
ลงหลาย
อยากเอนี่เลยพากพาก แต่พ่อมันเปียงน้ำมันอะไรกันหรอก
เอามาลงมาลง
มันเลี้ยงควายบ่ออกอันนี้ รู้แล้วแห้งออกเลย
ลองว่ามัน
มีพอว่าค่อยน้องให้ว่าอะไร
ตามเขาเนี่ย
มามาเพื่อน
ไปแม่
กูเออกินคือกูเถอะ
เอา
เอา โอ้ โบกับบ่ดี
ลง YouTube พุ่นครับ
หัวคือกันนะหัวเขาหัวบ่ดี
คือเดี๋ยวออกรถแต่ว่า
บ่อยออกก็ดัด ออกทั่วโลกเลย
ตัวลวกเลยป่ะ บินละดินเพื่อนเขาจะบินละดิน
แม่นแล้ว ทั่วโลกนี่
ไปยี่มันจะมาหาบ่หั่น
โทรทัศน์บ่ออกทั่วโลกนี่
เขาจะมาจับเขาจะมาจับเขาไหน
บีละดินเนาะ
ตายไปแห้ง
ไปแล้ว เขาไม่ได้กินไก่มัน
หมดเมี่ยง
บ่ใส่
ไม่ใช่
ได้มาใส่
มาแซ่บแบบผม
กบเบียร์แล้วเบียร์แล้ว กบ
คนแย่งนี่กัน ของคือพ่อ สมบัติ มันแบบนี้
ครับผม กะ โอ้คลิปนี้ก็จะเป็นการ หาอยู่หากินที่ สมบูรณ์แบบนะครับผมเนาะ หาปลาได้แล้วก็ไป ต้มครับผมไปต้มกินอยู่ ทงหน้าเนาะ พอดีว่า กินเสร็จตั้งแต่เกือบเที่ยงพุ่นละครับผมก็ บ่ได้ อำลา FC เนาะผมก็เลย ถือโอกาสนี้ครับผมออกมายามเบ็ดเนาะ มายามเบ็ดมาเลาะเบิ่งเบ็ดจักรอบนึงครับ แล้วก็สิได้มา ขอปิดคลิปอยู่ หม่องยามเบ็ดเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ยามเบ็ดมากก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถึงหลังสุดท้ายแล้วก็บ่มีหยังเนาะครับผมเนาะ จังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม ขอฝากทุกท่านไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ จังไดก็จังกลับมาลุ้นมาชมกันไหม ขอฝากจักหน้อยครับผม ฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นแหละครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับหาคลิปมาลงให้ ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ซอยเบิ่งซอยแง่งผมคือเก่าครับผม พบพ้อกันใหม่ EP ต่อไปครับผม ว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดหมานหรือบ่หมานจังใดกะ จะมาลุ้นมาติดตามกันไหมนะครับผมเนาะไปครับผม พบพ้อกันใหม่ EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ